สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อ
ชื่อชื่ออะไรนะครับ
ชื่อชื่อ เปรมครับ
เตอร์ครับ
คุณครับคุณครับ
โอเคครับ
ใช่ไหมเนี่ย
วันนี้
สำหรับวันนี้คุณเตอร์พวกเราจะพาไปไหนครับ
อ๋อไม่ไม่ได้พาไหนครับทำที่นี่แหละครับ
ที่
ice bucket ice bucket โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่รู้
ไม่ซ้อมไม่ซ้อมนุกเขาลงเพจไอสัตว์เอ้ย
เอา
โอเคโอเคครับ
โอเค
อาจจะเป็นภาพที่ สิบแปดตืดนะฮะโอเคครับอ่ะวันนี้เราทำอะไรกัน
ไอ้ตรงบวกวะ
ทำ ice bucket challenge ครับผม
โอเค
นี่ครับคนเปิดคนแรก
โอเคเพชรบอกเลขบัญชีไปสิเราสามารถโอนมาได้ที่ไหนครับ
โอ้ไม่มีบัญชี
ศูนย์แปดสองหนึ่งห้าหนึ่งสองสามสี่
ไอ้สัตว์มันเบอร์มึงไอ้เหี้ย
ศูนย์แปดเจ็ดเก้าเก้าเก้าศูนย์แปดครับ
โอเคโอเค
มามาเอาเถอะถึงแล้วได้เวลาสมควร
อ่าอาจะดูค่ะ
แข็งจะละลายมา
ได้เลยเปิด
อ่านี่
ดูอ่านี่ดูใส่น้ำแข็ง
หยุดก่อนก็ได้มั้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะไป
โอเคโอเค
มาไปหยิบ
เดี๋ยวรอให้มันเย็น
แน่ใจนะพี่คุณ
จับสารแม่งอ่ะ
มา
คนคนที่คน
ค่อยๆเทค่อยๆเทค่อยๆเท
คนคนน้ำแข็งก่อนคนน้ำแข็งก่อน
เย็นยางเย็นยาง
เอาตังค์ออกก่อน
พี่ลงล่างสิ
มามา
คนคน
เฮ้ย
คน
เอาเอาออกตรงเอาออกตรงแสงหน่อยเอาออกตรงแสงแสงเห็นแสงไหม
เห็นไหม
ไม่เห็น
เห็นนะ
เย็นไหม
ไม่เอาเด้อไม่เอาเด้อโอ้ยแม่งเย็น
ไอ้ยา
ขอเดี๋ยวก็ค่ะได้ค่ะ
ใส่อะไร
ไปไปยิงก่อนค่ะไปยิงก่อนไปยิงก่อนไปยิงก่อน
เราขอสัมภาษณ์หน่อยครับเรา
น้ำแข็งครับ
เราขอสัมภาษณ์หน่อย
คุณ cover อะไร สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้ว
คือสวัสดีหลายรอบมากอะเอาจริงๆนี่คือคนคนต่อไป
คนต่อไปครับเข้ามาถึงคนต่อไป
โอเคครับชื่ออะไรครับ
ต่อไปเตอร์
เตอร์ครับ
คนเป็นใคร
โคเป็น
จินจิมบีนะฮะ
โอเคเรายังไม่ได้บอกเลยเราคือใครพี่
ฝากรูปเมีย
โอ๊ย
เรายังไม่ได้บอกเลยว่าใครท้าเราด้วย
มา เดี๋ยว
ฝากรูปเมียผมด้วยนะ
ดูนี่
น้ำแข็ง
แล้วคือประเด็นนางไปเข้าห้องน้ำมาค่ะ แล้วมันก็เย็นมาก
ทำไมต้องนาง
Let it go
ครับ
Let go
แค่พูดอีก
ไปเชิญ
ไม่คือ
ไอสัตว์
นี่คือ
เหรอ
นี่คือแท่นของพวกเรา นี่คือแท่นของพวกเรา เชิญ
แบทแมนจงเจริญ
พูดถูกแล้วป่ะ
จงเจริญแบทแมนจงเจริญ
เตอร์ไปยืนเลย
เตอร์ยืนแท่นครับ เชิญของเตอร์
ขอขอสุดท้ายได้ไหม
ไม่ได้ครับ ยืน
ฝากรูปเมียผมด้วย
มา
ประเด็นมึงมีตอนไหนคะ
Let it go
อ่ะอยู่ตรงนั้นก่อนค่ะ
เป็นไงบ้างครับรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกไงบ้าง
Go Let it go
มึงเป็นเอลซ่าไอ้สัตว์
พี่
รอคนต่อไปครับ รอพบกับคนต่อไป
อะไรนะ อะไรแข่งนะ อะไรแข่งนะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ยหนาวจับดูอ่ะไอ้หนาว
เย็นมาก
หนาว
อ่ะอยู่ไทยเลย
นับสามสี่สวัสดีครับ สวัสดีพี่เบมสวัสดี
สวัสดีสิบรอบอะวันเนี้ย
สวัสดีจ้า
เจอกันอีกแล้ว เจอกันอีกแล้ว
รอบนี้เป็นของใครครับ
อันนี้ตาใครโดน
ไมมินอีเอ็ม
ไอซ่าไอซ่า
ดูเสื้อดูสภาพเสื้อ
มานี่ครับ
ไอ้ห่า
ใช่อ่ะหันกล้องไปครับ
ซูม
สวัสดีค่ะ
ไม่ซูมดูจมูกกูเลย
ชื่ออะไรคะเตง
ไป
ชิมินค่ะ
บีบี้
มินบีบี้
ยิ้มยิ้มดื้อ
รู้รู้สึกเป็นรู้สึกเป็นไงบ้างวันนี้
จี้ทำไม
อ่ะชิวๆก็ขึ้นแท่นค่ะ
แล้วจี้ปากทำไม
คือชิวๆแต่ปากสั่นนะนะ
จี้ทำไม
คือมึงสองคนไปหยอกกันตรงอื่นได้ไหม
เน่เรามาเริ่มกัน
จับข้างหลังพี่จับข้างหลังพี่ไม่ไม่เยอะพี่ไม่เยอะ
ตอนนี้นะครับ เราจะทำการ
ไม่ใช่ครับ
เทอสุจิลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รังไข่
นี่
ลงเพจ
สาว
พี่พี่ลงเพจนะพี่
สามสี่
ถ้านี่ก็เสียสิ่ง
ไม่ใช่เฮียเฮ้ยเฮียอีตืดอีตืด
รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะคิ้วหาย
Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go.
สวัสดีแปดรอบ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ารอบนี้ของใคร
ขอบคุณใคร
รอบนี้ใคร
แบทแมนเลยครับ
โอเค
แบทแมน
เอลซ่าเอลซ่าขอขอเสียงหน่อย
แบทแบทแมน
เออเขาเรียกร้องว่าร้องว่าอะไรตอนท้าย
อ่าแบทแมน cover เป็นใครคะแบทแมน
เดี๋ยว
แบทแมน cover เป็นใครแบทแมน cover เป็นใคร
cover เป็นเอ่อเอลซ่าฟอร์เซน Let it go เอ้ยไม่ใช่จีมินครับ
แม่ง
คือนางมาเต็ม
Let the storm
อะไรคือ leader นั่งขำอยู่
ครับเนี่ยครับสดๆร้อนๆนะครับ
กูพร้อมแล้วเนี่ย
มันเย็นไม่ใช่เหรอพี่
ยังยังใจเย็นๆแบท
ตอนนี้ตอนนี้วี ตอนนี้วีกับแรปมอนกำลังช่วยกันผสมน้ำอย่างเมามัน
จะร้องเพลง
ไอเปรม
เงียบไปเลยไม่ต้องพูด
โอเค
นำมานำมานะมาครับพร้อม คุณเตอร์ครับมาครับเราเปียกกันแล้วเราต้องมาทำด้วยกันแบทแมนแบทแมนพร้อมนะค่อยๆนะคุณเตอร์
อ่า
น้ำมันสามจบก่อนไหม
หนึ่งไม่ต้อง
สอง
สองสาม
น้ำแข็งหายหมดเลยยังไงยังไง
Clone everybody me
머리 하다 그댈 만나러 가 뭔가 좀 자꾸 어색해요. 단발머리 하다 지난 너를 잊고
อ่าตะเมนยา
พอเดี๋ยว
Let it go Let it go Can't put it black
พี่มันจะละลายหมดแล้วพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
Let it
โอเคครับ
go
แต่ละคน
ตอนนี้นะครับ
พบกันอีกแล้ว
พบกันอีกแล้วกับ
Ice bucket Challenge
เฮ้ยไม่ใช่กินนะน้ำแข็งมีไหมอันนี้โอ้โห
พี่มันละลายไปหมดแล้วรีบเทเถอะพี่
โอเค ตอนนี้ขอเชิญชื่ออะไร
ไม่พูดอะไร
ชื่ออะไรครับ
คือแม็กกี้ค่ะ
โอเคครับ เป็นคนอวบอวบอันนะออกอ้วน
ขึ้นแน่นครับ
โอเคครับ
ใส่น้ำแข็ง
เริ่มได้
ใส่น้ำแข็ง
ใส่แล้วครับเรียบร้อยครับ
พี่เป้มเดี๋ยว
เย็นเจี๊ยบ
มันต้องมีฉายาสิแม็กกี้อะไรล่ะ
พี่เปรมครับขอ
แม็กกี้
คูเซ่
แม็กซ่ากล้าหาญ
โอเค
แม็กซ่ากาหารเบิกบานบานเบิกโอเคครับ
มันจะไม่ มันจะหาย
บาลือไทย
อ่าบานแล้วครับ
โอเคโอเค
เริ่มครับไม่เดี๋ยวครับ
สามสี่
ไม่ได้กูกลับมาดอก
กระโดดกลับกระโดดครับบ้านอยู่กระโดดฮะสวัสดีครับ
โอเคครับบ๊ายบาย
เรื่องกับยันหานะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฟสเฟ่
อ้าวนะจ๊ะโอเคครับอ่ะ
Prison Crime
อยู่ต่อไป
ครบตัวนี้อะไรครับ
Prison Crime present
เขาเป็นเขาเป็นเขาเป็น
พี่ยันล็อกแปดครับ
เป็นอายันหาฮะ
ยัดเห่า
ก็ไม่ต้องพูดร่ำทำเพลงครับ ตามธีมของเราครับ ไม่มีอะไรแล้วมา
เดี๋ยวครบครบเป็นซู
คนขี้อาย
มีสะดุ้งตอนท้าย
อย่างกันดังเมือกนะฮะ
ยังกับบอยแบนด์
รู้สึกเป็นไงคะรู้สึกเป็นไง
เฮ้ยโดนแล้วต้องบริจาคจริงไม่ได้ทำเล่นๆและสาระ
นี่ต้องมา
우연히 길을 걷다 네 남자를 봤어. 혹시나 했던 내게 감이 맞았어. 네가 준 반지를 보고
ไฮบัตรคออ๋อโอเคพี่นุก
อ่ะ ไม่ใช่แล้ว
ตอนนี้ก็ถึงคิวของลีนุกแล้วครับ
คือของอาลีอาลีซาเบธอาลีงงงีเงามา
มาพี่ชายผมผมขอผมขอลาดขอลาดพี่ชายผม
ช้าช้า
เป็นแบบ
เฮ้ยพี่ชายผมผมขอลาด
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เห็นหน้ามันชัด
มา เราต้องร่วมมือกันเหมือนส่งน้ำ
เอาแบบ
พี่สูงไปไหม
เหมือนรดน้ำเหมือนเหมือนกวดน้ำอ่ะ
ๆอ่ะกวดน้ำหน่อย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อะไรคือการไม่เตรียมใจไป
ไม่ทันได้เตรียมใจ
ไป
อะไรคือโดนด้วย
เอ่อมีอะไรจะลาไหมคะ
เร็วๆเอาถังมา
다는데 왜 자꾸 숨겨 네가 날 좋아하는 게 이미 네 얼굴에 쓰여 있어
เดี๋ยวกับน้องการเพชร
เว
การการบุรีการสีการ
ด็อกเลส
เกี่ยวอะไรล็อกเลส
การเพชรด็อกเลส
มาแดง
มาเร็ว
เฮ้ยเฮ้ย
น้องน้องจ๋าไม่ใช่หนังโป๊สามมิตินะไม่ใช่หนังโป๊สามมิติไปเลย
ไปลุยขึ้นแทนครับ
ธรรมดา
ไอ้ฮอนเฮ้ยรู้เรื่องหน่อยนี่
โอ้ย
บอกว่า
อย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่น
น้องกู
มา
กู
มาลูกชายผม
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องรักกูไอ้เหี้ย
พี่ผมก็อยากเทบ้าง
พอแล้วแล้วครับพอแล้วลูกเหลือ
เป็นกำลังใจให้น้องรัก
เย็น
เทีเท
สระผมให้มันเนี่ย
ไม่ใช่มักนี่
มา
มักนี่น้อยมา
เฮ้ย ผมน้องมันยาวลุงลังปกหน้านะเห็นไหม
ดูผมน้องอ่ะปกปกหน้าแล้วเนี่ย
ดูให้ดีๆดูให้เต็มตา
อ่าฮะ
ดูให้ช้า
ค่อย
โอ้ยเพชรเพชรเอ้ย
อ้าวใส่หน้าปวดใส่หน้ากูอีก
เฮ้ยเดี๋ยวเสื้อกูไอ้เหี้ย
เสื้อลีนุก
ครับเสื้อ
เสื้อของลีนุกครับ เสื้อของลีนุก
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
ไปคนสุดท้าย
What does the fox say? What the fuck say?
พอ
พอแล้วแฮ่
ชงเองสนุก
โทษทีครับตอนนี้พิธีกรคนสุดท้ายนะครับ เราจะเจอกับ
พี่สุขาว present
ต้องอธิบาย
เราจะไม่โกรธวันนี้วันดีนะครับ เราจะมาบริจาคเลือดกัน
ต้องอธิบายว่า ต้องอธิบายว่า ต้องอธิบายว่าโดนโดนไปแล้วครับ โดนไปแล้ว
โดนสองรอบครับ คลิปแรกกู
มันขาดครับ มันไม่จบ ก็เลยต้องโดนอีกรอบหนึ่ง
ตอนนี้พวกผมก็กำลังจะเริ่มเล่นของผมนะฮะของผมคนเดียวตีสัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรคือเสื้อกองอยู่
ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันต้องราดพร้อมกันนะทางสุดท้าย ยืนช่วยกันจับ
พอพอ
มันบังมันบังแม่
ไปไป
เอาเอาเอาเร็ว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 
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาตลาดดูหน้ากูก่อน
จ้า
มีดมนเฮ้ยขอโทษนะครับที่ดูเสียภาพลักษณ์
รู้สึกเป็นไงคะ
เซ็กซี่ฮะ
เดี๋ยวความรัก
จบเท่านี้ครับ จบเท่านี้ บ๊ายบาย
ฮะโอเคครับผม สวัสดีครับพวกเราวง
พี่สัญญา
ครับผมสำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ได้ทำภารกิจหัวเราะใหญ่ทำภารกิจนะครับ โดยได้รับคำท้าจาก
ปราชาโนพีซีและและใครพี่
เจเจกอเจียน
น้องไอ้
น้องไอซ์ครับน้องไอซ์จีจี
อีกหลายโรงเรียนด้วยอีกหลายโรงเรียน
แล้วก็อีกหลายโรงเรียนใช่
หลายๆคนหลายๆท่านในโลกโซเชียล
น้องแพนด้าน้องแพนด้า
อ่าใช่
รู้สึกวงเรานี่จะโดนบาดหมางเยอะเลย
สำหรับใครที่ไม่ได้พูดถึงต้องขออภัยมานะ
ที่นี้ครับผม
นะฮะ โอเคครับผม
ที่ราชภัฏ
โอเคครับ
สินสมุทรอะไร
อ่ะอ่ะโอ้โหจะพูดเต็มทำไมฮะ
ไม่ใช่เหรอ
โอเคครับผมก็พวกเราก็ได้บริจาคไปแล้วนะครับ พวกเรา Prison Crime ก็ได้ขโมยข้าวนะครับของทางการ
ขโมยเลยเหรอพี่
งานตู้ตู้ตู้นะฮะเพื่อที่จะมาบริจาคถึงแม้ว่าจะไม่ใช่การบริจาคกับสิ่งที่ตรงกับที่เขาให้บริจาคนะครับ
โอเค
แต่พวกเราก็ไม่ได้บริจาคจากใจนะใช่
เดี๋ยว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 ก็สองคนไม่ได้ไปไง
เสื้อกูไม่ไปไงพี่
ไม่เป็นโอ้ยแล้วพวกเราทำบุญเผื่อเขานะ
เราทำด้วยใจครับ
เราทำด้วยใจ
คนไม่มาก็ส่งใจมาครับ คนที่ไม่ได้มาเขาก็ส่งใจมาให้พวกเราทุกคนครับ
ใช่ครับ แล้วก็
อ่า
เราก็ได้เห็นในมุมมองของหลาย ๆ แบบในการทำบุญนะครับไม่จำเป็นต้อง ไม่จำเป็นต้องทำกับ
นั่นแหละ
เข้าวัด
อ่า
เข้าวัดใช่
อ่า
ครับผม
ที่เขาวัดไม่ได้เหรอ
จากคลิปพอเถอะโอเคครับผมแล้วต่อไปนี้นะครับ จะเป็นการท้าของพวกเรานะฮะ
อ่า
ท่านท่านท่าน
เอาวงอะไรอะ
วงอะไร
วงแรก
วงแรกนะครับวง
เอสเ
เอาวงที่สองอ่ะ วง
วงวงไอ
วง
ทำไมอ๋อ
ใช่วงไอครับ
วงไอ
ฟังนะฮะ วงที่สามครับผม วง
ฮาเลม
เนมเฮ้ยฮานุมเฮ้ยฮาเนมเฮ้ยถูกแล้วกูคนเดียว
เอาไปเอาไป
น้องๆฮาเนมถูกแล้วแม่นะครับ
ไม่เฮ้ยเหรอ
ไม่ก็เฮ้ยไปแล้วไอ้ห่าโอเคครับสำหรับมาทวนกันใหม่นะครับ วงแรก เอส เซเว่น นะครับ วงที่สองวง ไอ วงที่สาม
ฮาเนม
ครับผมโอเคครับผมแล้วทีนี้พวกเราสามารถติดสามารถติดตามพวกเรานะครับ ได้ที่เพจล่างๆนี้เลยครับ
ข้างล่าง
นะฮะใช่
ข้างล่างเลย
เฮ้ยคนละที่นะฮะข้างล่างนี้ครับเองโอเคครับผมสำหรับวันนี้พวกเรา Prison Crime ขอขอบคุณมากนะครับแล้วสวัสดีครับแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
You're in danger. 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 맨날 이런 색 너는 너 나는 나 너의 공색 핸드폰은 장색
สวัสดีครับอ่าพวกเราวง
Prison Crime
จ้าเอ้ยขอโทษทีโอเคครับผมครับผมก็สำหรับวันนี้เราก็ได้ทำภารกิจไปแล้วนะครับกับ
ใช่ครับ
ice bucket
ครับผม
ใช่
เลน
โอ้ยไม่ใช่นะโอเคครับ โดยรับคำท้ามาจาก
เอลซ่า
ปาชา
พ่อ
โอเค
ถูกต้อง
ประมาณนั้นและและและอีกหลาย ๆ ท่าน
เอาใหม่
อ่ะ
น้องๆวง
ฮาเนม
ฮา
นะครับ
ฮาเนมฮาเนม
ว่าวงฮานุมเฮ้ย
พอพอ
ไม่ต้องแล้วพี่เล่นไปแล้ว
ไงมันก็เล่นไปแล้วดิ
โอเคเอาเป็นวงฮาเนมเลยนะ
อ่ะ
ฮาเนมเฮ้ยถูกแล้วนะ
อ่าอ่า
สาม
พี่เขาถ่ายแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ถ่าย
เอายัง
เอ้า
โอเคครับ น้องๆฮาเนม
ฮาเนม
โอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษเอาทุกคนอ่าทุกคนทุกคนนิ่งๆแล้วก็ยิ้มเล่นเมื่อกี้จะเล่นอะไรเลยนะไม่เล่นแล้วมั้งบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
날 갖고 노는 거야. 너 지금 위험해. 왜 나를 시험해. 왜 나를 시험해. 헷갈리게 하지마. 헷갈리게 하지마. 헷갈리게 하지마.